นี่ก็ใกล้ถึงรังแล้วครับนี่รัง โอ้ย แต่งหนามนี่ยาวไกลเลยครับมีแต่หนาม รังใหญ่เบ้อเลยเลยครับ จะขึ้นไปได้ ครับรัง หวาน โอ้ปิดตาดา เห็นไหมครับรัง กิ่งหวานแต่จะติดกิ่งนิดนึงครับผม โอ้ย หวานมาเริ่มทึมนะครับแต่ว่าไม่ตุ้มนะครับนะแบนๆ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อันเป็นที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกเดินป่าเที่ยวสำรวจดูป่าหาดูผึ่งครับ ก็ไม่เจอครับไปเจอผึ่งล่างอยู่ล่างนึงครับ ดอกขี้หนอนก็เต็มป่าครับว่าเขาว่าผึ่งตอมแต่มัน ทำไมไม่เห็นมีผึ่งลงนะครับ เดินจนทะลุป่าทะลุเขามา โผล่ไล่เขาแล้วครับ จะเดินกลับบ้านแล้วครับนี่ก็ เลยพอดีครับ หันไปมองครับนู้นครับบนนู้นครับ หันไปมองเห็นรู้สึกว่าเป็นผึ่งนะครับ รังใหญ่เบ้อเลยอีกแล้วครับ เดินจนทัวอ้อมเขาลูกนึงนะครับลูกไม่ใหญ่ดอกหลังบ้านนะครับ ก็ คาดว่าจะเจอผึ่งก็ไปเจอผึ่งล่างครับล่างนึงแล้วก็เดินจะกลับบ้านแล้วนี่ครับทะลุออกมาไล่เขาจะกลับบ้านพอดีมองไปเห็นพอดีอ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู นี่นะครับรังผึ่ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ครับ รังใหญ่พอสมควรแล้ว แต่ว่าอุปสรรคอย่างไรหลวงเลยครับหนามเขียว นี่ครับมุมหนึ่ง ตามหาจน ถอยใจแล้วครับเมื่อกี้นี่จนจะเดินกลับบ้านแล้วครับเนี่ย ในป่านี่ก็มีหลายคอนนะครับที่เคยมาเอานะครับเคยมาตี แต่ว่าคอนหักหมดต้นสาย ครับ โอ้หนามเขียวทั้งนั้นเลยครับ มันจะขึ้นกว่าจะถึง อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวหาทำครบแป๊บหนึ่งเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผม หนามก็หนามดี เลย นี่ก็ใกล้ถึงรังแล้วครับนี่รัง โอ้ย แต่งหนามอีกยาวไกลเลยครับมีแต่หนาม รังใหญ่เบ้อเลยเลยครับ จะขึ้นไปได้ ครับรัง หนาม จะหักกิ่งจะหักหนามจะหักครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังผึ้งเป็นรอบที่สามครับ หัวรังผึ้งรังนี้ครับขึ้นมา สามรอบทีเดียวครับ รอบแรกโทรศัพท์ตก รอบที่สอง ครบตกครับนี่ครับรังผึ้งแต่ยังไม่ได้ พาเข้าไปทะลุนะครับยังติดหนามอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ โอ้ ไม่รู้มีน้ำมีรังอ่อนไหม ยังติดหนามเต็มนะครับหนามเขียวทั้งนั้นเลย ขอเวลาแป๊บนึงครับ ถึงรังเดี๋ยวขึ้นสามรอบนู้นครับยาวไปนู่นนะครับ โอ้หนามเต็มเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ รัง หวาน โอ้ปิดตาดา แป๊บนึงครับ มันแต่งหนามไปแล้วครับผม ติดหนามจริงๆจังๆ เคาะจริงๆจังๆครับ ดูเห็นชัดหรือเปล่านะครับ โอ้ เคาะจริงๆจังๆเลย ที่ตั้งกล้องให้ ชมตรงไหนได้ดีๆครับ อย่าหล่นอีกนะครบ ครบหล่นตอนนี้ก็จัดดิบเลยแหละ โอ้ย หนาม โอ้เดี๋ยวเพิ่งตอดสิ เล่นนี่ เล่นนี่นานโพด ใส่โม่งอยู่ อืม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับหวาน อืม อืม ว้าย ติดกิ่งนะครับนะ กิ่งติดไหนอยู่เดี๋ยว มันอาจจะบังลังนะครับ ไม่มีที่ตั้งจริงๆครับ มันมีไปได้อยู่ครับโอ้ไฟ เวลานี้ลุกควันดีแต่เวลานี้ไม่อยากติด มีที่ไป ไปกิ่งอยู่ครับแต่ว่า เหมือนติดหนามนะครับ หนามแท้ๆตอดไปสองสามแม่แล้วเหรอโอ้โห เห็นไหมครับรัง หวานอาจจะติดกิ่งนิดนึงครับผม โอ้ย หวานมันเริ่มทึมนะครับแต่ว่าไม่ตุ้มนะครับนะแบนๆ ปาดไม่ถนัดเนาะ บุทึมบุทึม นี่ ที่สวน ที่สวนสีดำดำ โอ้ยปาด ไม่ถนัดเลยครับ สวนออกสีดำๆนิดนึงครับฝนมีนิดหน่อย กิ่งหก สิบหกยี่สิบหก ใส่ได้ไหมเนี่ยนะ โอ้ย นี่ก็ก็กระกิ่ง โอ้ เห็นว่าลำบากลำบนจริงๆเอาผึ่งรัง มีป่าเขียว ความขาดตกอีก โอ้ย หวานผลตัวนิดนึง เหนื่อยเลยครับ สามรอบครับ รอบแรกขึ้นมาก็โทรศัพท์ตกลงไปขึ้นมาแล้วพบตกอีกโอ้ ผมขออภัยนะครับอย่าว่ากัน ไม่ถนัดจริงๆเลย ระวังหนามเกาะถุงด้วย ครับ อาจจะเห็นขาผมนิดนึงนะครับ โอ้โห มาเยอะใส่ไก่ครับ มาจะใส่ได้ โอ้โหหาหานี่ อืม มันต้องแวะแค่ตรงนี้ก่อนละมั้ง น้ำหวานไหลโจก อ้าว เอา ไหลโจกอีก ใหญ่กว่าถุงครับ ใหญ่กว่าถุงครับ อืม แวะเข้าถุงไปไม่ได้เลย แข็งครับ ไม่กลมนะครับแต่ว่ามันเบ่งใหญ่ หวานมันเบ่ง โอ้ย ไม่ถนัดเอาซะเลย ไม่จะหล่น โอ้ ยากจริงครับ ยากจริงๆ โอ้โห อืม ว้าย หวาน เปื้อนถุงหมดเลย อย่ารั่วเด้อ น้ำต่ำ เป็นถุงจริงๆครับ โอ้โห หมดไม่ได้ อื้อ นี่เปลี่ยนหมดเลย ติดน้ำหวานถุงติดน้ำหวานครับจะลื่นนะนี่ครับ โอ้โหนักเปียครับ ในซ่อนถุงแป๊บนึงครับยังปาด ลามไม่หมดนิดนึง ถุงใส่ไม่ได้นะครับ คุ้มค่าขึ้นสามรอบอยู่ครับ โอ้ย ย่ามก็เป็นย่ามน้อยครับโอ้ย นี่ลำบากเสร็จ เนาะ เหลืออีกนิดนึง ขอหอยย่ามก่อนได้ไหม โอ้ย อ๋อดีจริงๆครับหนามมันนี่ โอ้ ผมละนาย ขึ้นมาแล้วเอาให้เกลี้ยงแค่ โอ้ย เอาอีกถุงนึงกันแล้วกัน เอาอีกนิดนึง อืม เอา เกสร ย่ามก็เป็นย่ามน้อยครับโอ้ย ใส่อะไรก็ไม่ได้พอนี้ ขอลังไปนิดนึงครับ โอ้ย กำลังหยอดตัวอ่อนใหม่อีกครับ โอ้ยเกสรดา โอ้ยเกสรอยู่ในรัง วางก่อนกันแล้วกัน อะไรเกสรไปหยอดอยู่ในรัง โอ้ เกสรอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่พอใส่แล้ว อ่ะฝากดอกเกสรดา โอ้ย วัดศาสตร์เลยครับเพราะผึ่งรังนี่นานที่สุด ขอให้หมดกันแล้วกัน ไม่ได้ไปย้ายไปอยู่บนใหม่ซะ เดี๋ยวว่ากันนะครับของขายได้ครับมีคนสั่งอยู่ หวานออกมาจะมีนิดนึง โอ้เห็นมีน้ำหวานในนี้นิดนึง เดี๋ยว ตัดล้างก่อน โอ้ยเชือกก็พอเชือก โอ้ โอ้ยหมด เห็นแรงจริง หวานครับ สวนยัดไปก่อนครับ หลัง มันลงยังไงได้ครับเต็มยามในงานนี่ โอ้ย ขึ้นมาสามรอบ อืม นี่ครับมีคน อยากได้ลังครับแต่ว่าไม่ซื้อไม่กล้าซื้อครับขอ ดูบ้างครับว่าเขา เอาลงเอายากขนาดไหนครับ เช้าก็สั่งครับ โอ้ยครับลงไปโยงลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกว่าจะขึ้นมาได้กว่าจะเอาลงได้ป่าได้ครับทุลักทุเลพอสมควรเลย ขึ้นตั้งสามรอบ ครับดูหนามเรื่องหนึ่งนะโอ้โหเต็มเลยครับทางหลัง นี่ก็หนามนะครับเจาะก่อนลงมาได้ไปโอเคครับผมลงต้นไม้ เหนื่อย ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำครับก้อนใหญ่เป็นแบนนะครับ สี่ห้าโลไม่ขาดครับนักเปี้ยอยู่ ครับ อันนี้ที่ลามคอนนิดนึง มีลังครับ ลังสองแผ่นสวยๆครับก็จะไปขายให้เขา ว้ายเป็นผึ้งรังนี่ครับยาก เหนื่อยเป็นประวัติศาสตร์เลยครับ ติดหนาม เป็นสองรอบสามรอบเลย คงจะไปต่อไม่ไหวครับ ก็เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แล้วก็กลับบ้านกับน้ำ สองถุงเงิน ไอ้สวนยังไม่ได้ใส่ถุง นะ คนไหนสนใจน้ำผึ้งก็ติดต่อสอบถามก็ไม่ได้ทักแชทมาได้นะครับทาง Facebook หมายน้ำสุรศักดิ์หรือว่าทาง YouTube หมายน้ำผึ้งป่าครับจะโทรมาก็ได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปดนะครับหมายน้ำผึ้งป่าหรือหมายสุรศักดิ์นะครับการซื้อขายไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าใครสั่งน้ำผึ้งไม่มีเก็บเงินปลายทางครับมีแต่ ส่งที่อยู่มาผมส่งเอก เลขบัญชีไปให้ ท่านโอนเงินมาครับโอนเงินโอนเงินมาผม ส่งของไปให้นะครับโอนต้องโอนมาก่อนนะครับผมส่งของไปให้ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนอย่างเดียว อ่ะโอเคครับผม สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องครับโชคดีมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ ใส่เกสร หน่อย อืม เกสรอะไร สงสัยจะเป็นแค่ต้นหมานะ ดำๆถ้าเป็นใน ดอก ที่เทา ดอกชีหนอนมันต้องสีเทา อันนี้เป็นสีตอนสีดำสงสัยจะเป็นแค่ต้นหมา